ปีใหม่ที่ผ่านมาได้ไปสวีทไหนกับน้องไหมคะทับทิม
ไปเที่ยวไหนบ้าง
ก็ไป แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ค่ะ
บนเรือ
ค่ะไปสวีทกันมากน้อยแค่ไหน
ไม่ได้สวีทขนาดนั้นหรอกครับก็คือเขากับครอบครัวเขาไป
ค่ะ
กินเลี้ยงบนเรืออยู่แล้วครับผมก็เลยไปด้วย
อืม อืมเราก็ไปเจอครอบครัวเขาแล้ว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศเจอครอบครัววันนั้น
ก็สนุกดีนะครับก็สนุกดีครับก็กินข้าวกันแล้วก็เราล่องเรือแล้วก็ดูวิวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ดูพลุ
ค่ะ อืม
ไปเจอครอบครัวทางนู้นพี่ฟันมีเก่งๆบ้าง
เก่งสิครับ
เออ
ผมก็ต้องเก่งอยู่แล้วครับ
เออวางตัวลำบากไหมคะไปเจอเขาอะ
ผมก็ทำตัวตามธรรมชาตินะครับผมเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วครับ
ค่ะ เออ
ต้องปรึกษาน้องเขาไหมว่าครับพ่อแม่เป็นยังไงเราจะได้
เออ
พูดกับผู้ใหญ่
ก็มีถามบ้างครับว่าใคร
เป็นยังไง
ใช่ครับว่าใครเป็นยังไงนิดๆหน่อยหน่อยๆครับ
ค่ะคุณแม่เขามีแซวไหมคะเออนู่นนี่นั่นไม่ต้องเกรงนะอะไร
ไม่มีครับไม่มีครับ
ค่ะอืมแล้วมีให้ของขวัญเซอร์ไพรส์เขาไหมคะปีใหม่
ปีใหม่อะครับ
ค่ะ
ปีใหม่ผมไม่แน่ใจว่าผมให้อะไรผมจำไม่ได้ครับแต่ว่าผมให้เป็นคริสต์มาสมากกว่าครับ
ค่ะ เออให้เป็นอะไรคะ บอกได้ไหมเอ่ย
ไม่บอก
เอ
ใบนิดนึงใบนิด
อ เออใบนิดนึง
ได้ไหมครับเป็นของใช้หรือเป็น
เป็นเครื่องประดับ
ที่ติดตัวได้
ไม่ครับเป็นของใช้ไม่ได้ครับ
เออเป็น
แต่เป็นของที่สวยงามครับบอกแค่นั้นได้ไหม
ค่ะ
เป็นแหวน
เครื่องประดับ
สื่อรักไหมคะ
สร้อย
เป็นของสื่อรัก
ไม่ถ้าเราให้อะไรมันต้องสื่อรักอยู่แล้ว
เออ แพงไหมคะพี่ปานค่ะที่ให้
กี่หลักครับ
กี่หลัก
ไม่แพงครับ
เออ
กี่หลักครับ
ไม่บอกครับ
เออ
น้องเขาชอบไหมคะ
ไม่รู้ครับ
อืม
ต้องถามเขาสิครับ
เออเหมือนกันตอนเนี้ยค่ะเราเข้ากับทางครอบครัวเขาได้เยอะขึ้นปรับตัวอะไรยังไงบ้างอะไร
อะไรนะครับ
เราเข้า <laughs> เราเข้ากับครอบครัวเขาได้เยอะขึ้นตอนนี้เหมือนเราแบบเตรียมแล้วแหละเออไปแบบเข้าทางผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ไม่ครับก็ปกติตอนตั้งแต่ผมคุยกับทัพทีมมาเจ็ดเดือนใช่ไหม7
อืม ค่ะ
เดือนนะครับก็ตั้งแต่ตอนเล่นละครกันก็เขากับ
<chuckles>
ผมก็อยู่ในสายตาพ่อแม่เขาตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
อืม
ผมตอนผมไปคุยกับเขาผมก็ขออนุญาตพ่อแม่เขาด้วยครับก็เจอกันมาตลอดอยู่แล้วก็เลย ก็เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
อย่างนี้เรียกว่าคุณพ่อคุณแม่ไฟเขียวได้หรือยัง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออ
ไม่รู้จริงๆครับ
เออคุณแม่เขาปล่อยเป็นอิสระมากขึ้นไหมคะจากวันนั้นถึงวันนี้
เออพ่อแม่เขาก็ปล่อย
ค่ะ
ทัพทีมเป็นอิสระอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคือครอบครัวเขาคล้ายๆครอบครัวผมคือชอบทำอะไร
ค่ะ
ผมจะติดครอบครัวผมมากมากกว่าเพื่อน
อืมค่ะ
แต่ส่วนมากคนจะติดเพื่อนมากกว่า
ค่ะ
ครอบครัวใช่ไหมครับแต่ว่าผมเนี่ย จะไปดูหนังจะไปอะไรบางทีผมก็จะไปกับน้องสาวผมไปกับพี่ชายผมไปกินข้าวก็จะกินกับพ่อแม่อะไรนะบ่อยผมก็ไปเพื่อนด้วยแต่ว่าก็ จะติดครอบครัวมากกว่าคนปกติทัพทีมก็เหมือนกันครับเขาจะเป็นคนติดครอบครัวดีผมก็รู้สึกว่าครอบครัวคล้ายๆกันครับ
เหมือนว่าเราจะหยุดกับคนคนนี้แล้วใช่ไหมครับตอน
เออ
ครับครับ
เออเหมือนก่อนหน้านี้เราก็ไปแอบไปปรึกษาพี่น้ำฝนว่าอยากแต่งงานแล้วกับทัพทีมอะไรอย่างนี้
เปล่าครับผมบอกว่าตอนนั้นผมคือผมกับฝนคุยกันบ่อยเรื่องงานบ่อยมากอะครับก็
ค่ะ
เขาก็แค่ถามผมก็ถามว่า เมื่อผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าผมคุยอะไรนะ แต่ผมจำได้ว่าผมอ๋อเขาถามว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้เพราะไม่ได้เจอกันมานานผมก็บอกว่าก็ดีก็ดีอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็แค่บอกเขาว่าอยากมีครอบครัวแต่ว่า
เออ
เพราะว่าสมัยก่อนผมคิดว่าผมไม่ได้อยากจะมีครอบครัวแต่พอโตขึ้นคนเรามันก็เปลี่ยนความคิดใช่ไหมครับ
อา ค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่รู้ก็คือมันยังเพิ่งคบกันนะครับแล้วก็ถ้าคบกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ดีครับมีความสุขดี
อืม อืม
ผมไม่ได้รีบร้อนคิดนะครับ
อืมเหมือนก่อนหน้านี้พี่น้ำฝนก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าเออฟานไปแอบไปปรึกษานะแล้วทางทับทิมรู้เรื่องนี้ยังคะ
อ๋อรู้เรื่องครับรู้เรื่องครับ
อาน้องว่าไงบ้างคะ
ไม่ได้ว่าอะไรครับ
เออเขามีแซวๆไหมคะ
ไม่แซวครับไม่แซวครับคือปกติผมจะไปประชุมกับฝนตลอดเวลาอยู่แล้วครับก็เขาก็จะรู้ครับผมก็บอก
อืม อืม ค่ะเหมือนตอนนี้ ระดับความสัมพันธ์พัฒนามากขึ้น
ครับ
ค่ะเรียกแฟนหรือยังคะ
ความรัก happy
เรียกแฟนนะครับ
เออทางน้องใช้คำว่าแฟนยังคะตอนนี้
ไม่รู้สิครับถามต้องไปถามเขาครับ
เออ
ครับแต่ก็
แต่ตอน
ก็ ผมก็ใช้คำว่าแฟนมาประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับ
อืม2อาทิตย์แล้ว
2 เดือน
อะ
2 เดือนหรือ2 อาทิตย์อาทิตย์เห
สองอาทิตย์สองอาทิตย์
ก็แปลว่าตั้งแต่ต้นปีใหม่มา
รอ ตั้งแต่ปีใหม่
ตั้งแต่
เจอ
ก่อนปีใหม่ครับ
ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่
ครับผม
อย่างเจอคุณพ่อคุณแม่คุณแม่ฝากฝังอะไรไหมคะ
ฝาก
พ่อแม่
แบบดูแลน้องดีๆนะอะไรอย่างนี้
น้องฝากอะไร
ไม่มีครับไม่มีครับ ปกติครับ
อืมปีนี้พร้อมไหมคะถ้าสมมติว่าเออแบบเปรี้ยงป้างมีข่าวดีฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าน้องยังต้องรอโอกาสให้นานกว่านี้คบกันนานกว่านี้ค่อยมีข่าวดี
ก็คบกันนานกว่านี้ก็ดีนะครับเพราะว่าไม่ได้รีบร้อนอะไรอยู่แล้วครับ
ค่ะ เออช่วงนี้เรียกว่าเราปรับตัวกันเข้ากันมากขึ้น
ก็ผมกับเขาตั้งแต่คุยกันมาก็ happy มาตลอดครับแล้วก็ รู้สึกดีนะครับอยู่ด้วยกันก็หมายถึงว่าแบบเจอกันคุยกันก็มีความสุข
ค่ะ อืมปีใหม่ผ่านมาแล้วแล้ววาเลนไทน์เดือนหน้ามี plan อะไรยังคะ
ผมไม่ได้คิดที่ผมคิดเป็นวันๆผมไม่ได้คิดแบบ
โอ้โหเทศกาล
ข้าม step
เออข้ามเทศกาล